ในการตรวจสอบนะครับว่าจำนวนใดจะหารด้วย2ลงตัวหรือไม่ มีวิธีการดูที่ง่ายนะครับผมเชื่อว่าทุกคนทราบนะฮะทุกท่านน่าจะทราบดีเราดูที่หลักหน่วยนะครับถ้าหลักหน่วยเป็นเลขคู่ ก็จะหารด้วย2ลงตัวอย่างนี้นะครับ 4,372 เนี่ยหารด้วย2ลงตัว แต่ในขณะที่ 18,531 เนี่ยจะหาร2ไม่ลงตัวหารด้วย2ไม่ลงตัวนะครับตัวนี้ ก็หารด้วย2ลงตัวอีกดูแค่หลักหน่วยอย่างเดียวนะครับง่าย ก็คือขอให้เป็น0 2 4 6 หรือ 8 ตัวใดตัวหนึ่งก็จำนวนนั้นจะหารด้วย2ลงตัวทันที เอาทีนี้มาดูนะครับว่า จำนวนใดจะหารด้วย3ลงตัวหรือไม่หลักเกณฑ์ในการดูนะครับของ ที่ผม นำมาเสนอให้พวกท่านดูเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับที่เคยเจอกันนะครับเพราะว่าของผมเนี่ย จะใช้วิธีการ ตัดเลข9ทิ้งนะครับถ้ามีแล้วก็ตัดเลขที่ผสม9กัน ผสมกันได้9ก็ตัดทิ้งอย่างเช่น1กับ8 2กับ7 3กับ6 4กับ5นะครับรวมทั้งผสมกันอาจจะเป็น3ตัวด้วยอย่างเช่น3 5 1นะครับรวมได้9 4 2 3นะครับหรือ1 1 7อะไรลักษณะนี้นะครับ พวกนี้ก็ตัดทิ้งได้หมด คือขอให้รวมกันเป็น9นะฮะ ก็หลักการคือการตัดเลข9ทิ้งไปแล้วก็เลขที่ผสม9ทิ้งไป แล้วก็เลขโดดที่เหลือก็เอามาบวกกันนะครับถ้ามันเป็น2หลักก็เอาเลขโดดมาบวกกันอีกจนเป็นเลขตัวเดียวนะครับ ถ้าตัวเดียวที่ได้นะออกมาเป็น3ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับออกมาเป็น3หรือเป็น6เป็น9เนี่ยแสดงว่าจำนวนนั้นหารได้3ลงตัวนะครับอย่างเช่นสมมุติว่า ตัวแรกนะครับตัวอย่างแรก 4,819,323 นะครับผมเห็น9ตัดทิ้ง8กับ1เป็น9ผมตัดทิ้ง4กับ3เป็น7 7กับ2เป็น9นะครับรวม3ตัวนี้รวมได้9ตัดทิ้งอีกเหลือตัวเดียวตัวเดียวที่ได้เนี่ยเป็น3นะครับแสดงว่าจำนวนนี้ หารด้วย3ลงตัว ดูตัวที่2นะครับ9 4 8 2 3 3มี9ตัด9ไป4กับ2เป็น6 6กับ3เป็น9ตัดดีได้ไปนะครับ เหลืออะไรฮะเหลือ8กับ3ก็เอามาบวกกัน8บวก3ได้11บวกกันอีกก็จะเป็น2นะครับบวกจะเป็นเลขตัวเดียว มันบวกมาแล้วมันไม่ใช่3ใช่6ใช่9เพราะฉะนั้นมันหารด้วย3ไม่ลงตัว ตัวอย่าง3นะฮะ8 1 2 5 4 4 8เราอาจจะมองว่า8กับ1เป็น9ตัดทิ้ง5กับ4เป็น9ตัดทิ้งเหลืออะไรครับเหลือ2เหลือ4เหลือ8ก็เอา2บวก4บวก8 2บวก4เป็น6 6กับ8เป็น14เอาเลขโดดที่มารวมกันอีกนะครับ1 14ก็ประกอบด้วยเลข1กับเลข4รวมกันอีกเป็น5แสดงว่า ไม่ใช่3ตัวนี้ก็หารด้วย3ไม่ลงตัว ตัวนี้นะครับ2 1 1 8 7 5 0 4 1กับ8เป็น9ผมตัดทิ้ง2กับ7เป็น9ผมตัดทิ้งอีก5กับ4รวมเป็น9ตัดทิ้งตัดทิ้งได้หมดแสดงว่าหารด้วย3ลงตัวนะครับ ตัวเลขไม่ว่าจะน้อยจะมากอะไรได้ทั้งนั้นอย่างเช่น1 5 4ถ้ารู้ว่า5กับ4รวมเป็น9ตัดทิ้งเหลือเป็นเลข1ซึ่งไม่ใช่3นี้ไม่ใช่3หรือ6หรือ9เพราะนั้นหารไม่ลงตัวนะครับ2 7 3นะครับดู ตัวนี้ รวมกันได้9ตัดทิ้งเหลือเลขตัวเดียวเป็น3อย่างนี้ลงตัวนะครับ ไม่ว่าตัวเลขจะมากยังไงก็แล้วแต่เช่น66,327,416ลองดูนะครับ6กับ3เป็น9ผมตัดทิ้ง2กับ7เป็น9ผมตัดทิ้ง เหลืออะไรบ้างครับเหลือ6เหลือ4เหลือ1เหลือ6 6บวก4บวก1บวก6 6กับ4เป็น10เป็น11 11กับ6เป็น17รวมกันได้8แสดงว่า หารด้วย3ไม่ลงตัวครับ นี่คือ เทคนิคในเรื่องของการตรวจสอบว่าจำนวนใดจะหารด้วย3ลงตัวหรือไม่นะครับ อาจจะแตกต่างไปจากที่ท่านเห็นมาที่ท่านเห็นเท่าที่ผมเห็นดูทั่วไปก็คือเขาบอกว่าจะให้เลขนำเลขโดดทุกตัวบวกกันนะครับแล้วมาทดลองด้วยหารด้วย3นี่ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ถ้าหากว่าตัดไปแล้วก็จะเหลือเลขน้อยนะท่านสังเกต สูตรคูณแม่3นะฮะ3 1 3 3 2 6 3 3 9สังเกต3ตัวนี้ไว้พอ3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36นะครับ สังเกต3ตัวนี้ไว้ พอ3 4 12เนี่ย1กับ2เนี่ยมันจะรวมกันเป็น3 1กับ5รวมเป็น6 1กับ8ก็รวมเป็น9 2กับ1ก็เป็น3 2กับ4ก็เป็น6 2กับ7ก็เป็น9 3กับ0ก็เป็น3 3กับ3เป็น6 3กับ6เป็น9มันจะไล่ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับนี่ก็คือความแปลกในเรื่องของตัวเลขนะฮะเพราะฉะนั้นท่านจำตัวนี้ไว้นะครับผสม9ลักษณะพวกนี้ ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ท่าน จะนำไปใช้ได้และทำให้การคิด ตรวจสอบนั้นเร็วขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูบ้างนะครับว่า แล้วการตรวจสอบว่าเลขอะไรจะหารได้4ลงตัวหรือไม่เขามีวิธีดูกันยังไงนะครับ เขาบอกให้ยก2ตัวท้ายมาเลยครับ อย่าง 48,974 เนี่ยเราก็ยก2ตัวท้ายมาหารด้วย4นะครับ ปรากฏว่าได้18เหลือเศษ2 เพราะฉะนั้นก็แสดงว่า หารด้วย4ไม่ลงตัวนะครับตัวนี้ 723,512 เอา12มาหารด้วย4ลงตัวอยู่แล้วนะครับ แสดงว่าจำนวนนี้หารด้วย4ลงตัว อันนี้84หาร4ไป ลงตัวอีกนะครับ อันนี้62หาร4เหลือเศษ2อีกนะครับ ก็ไม่ลงตัวนะครับมันน่าแปลกตรงที่ว่าเลขจะเยอะแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับแค่2ตัวท้ายเท่านั้นเองนะครับ ว่าจะหารด้วย4ลงตัวไหมนะครับเดี๋ยวเราลองมาพิสูจน์กันเล่นๆนะครับเพื่อความเข้าใจยกตัวอย่างนะครับเป็น 42,312 นะครับเป็นตัวอย่างหนึ่งเพื่อพิสูจน์เพื่อความเข้าใจของเรา มันจะสามารถเขียนในรูปของ 42300 ใช่ไหมฮะ และบวกด้วย12ได้นะเพราะว่าทริคอันนี้มันอยู่บนพื้นฐานที่ว่า100เนี่ยมันหาร4ลงตัวใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นในเมื่อ 42,312 เนี่ยผมสามารถเขียนเป็น 42,300 บวกกับ12ได้เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนใหม่เป็นเขียนเป็น423เนี่ยคูณ100ใช่ไหมฮะ บวกด้วย12คราวนี้พอผมหารด้วย4เข้าไปหารตลอดด้วย4 4ตัดกัน100ได้25นะครับ423เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม25ก็เป็นจำนวนเต็ม คูณกันก็ได้จำนวนเต็มแน่นอนเพราะนั้นก้อนนี้ เป็นจำนวนเต็มแน่นอนนะครับ12หารด้วย4ก็เป็นจำนวนเต็มนะครับ จำนวนเต็มบวกจำนวนเต็ม มันก็จะได้จำนวนเต็ม แสดงว่า 4 2 3 1 2 42,312 หารด้วย4ออกมาเป็นจำนวนเต็มแสดงว่าหารลงตัวนะฮะ เรานึกภาพดูนะครับอย่าง20หารด้วย4เนี่ยได้5มันหารลงตัวเพราะว่า5เนี่ยเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าผลหารออกมา เป็นจำนวนเต็มมันแสดงว่ามันหารลงตัวแต่ถ้าเกิดเราลองดูอย่าง11หารด้วย2เนี่ยมันได้ 5.5 ใช่ไหม นี่เป็นเศษส่วนหรือจะเป็นทศนิยมก็แล้วแต่ ใช่ไหมฮะ เราเขียนเป็นทศนิยมก็ได้หรือเศษส่วนก็ได้ อันนี้แสดงว่าหารไม่ลงตัวถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าก้อนนี้ มันเป็นจำนวนเต็มแน่ๆมันขึ้นอยู่กับตัวนี้นะครับ12เนี่ยบังเอิญมันหารด้วย4ลงตัวนะครับถ้าผมเกิดเปลี่ยนตัวนี้เป็นเลข3 นี่ก็กลายเป็น13มันจะออกมาไม่ใช่จำนวนเต็มแล้วมันจะออกมาเป็นทศนิยมใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นผลที่ได้ออกมามันก็บวกกันก็จะกลายเป็นทศนิยมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะได้ว่า4 2 3 1 3 1 3เนี่ยหารด้วย4ก็จะเป็นทศนิยมก็คือหารไม่ลงตัวเพราะฉะนั้น หลักการมันถึงว่าขึ้นอยู่กับ2ตัวท้ายเพราะอันนี้เป็นจำนวนเต็มแน่ๆนะครับจึงขึ้นอยู่กับ2ตัวท้ายเราถึงดูแค่2ตัวท้ายก็เพียงพอแล้วนะครับ คราวนี้เราดูมาพิสูจน์กันในลักษณะที่เป็น เชิงวิชาการขึ้นมานิดหนึ่งนะครับสมมุติว่าเป็น เลข5หลัก ผมสมมุติมา A B C D E เป็นเลขโดดนะครับโดย A เป็นเลขโดดในหลักหมื่น B เป็นเลขโดดในหลักพัน C ในหลักร้อย D หลัก10และ E หลักหน่วยมีขีดข้างบนนี่หมายความว่ามันเป็นค่าประจำหลักของมันอยู่นะครับ ก็สามารถเขียนอยู่ในรูปของ A B C และหลัก10กับหลักหน่วยเป็น0ได้นะครับ โดยบวกต่อด้วย DE นะครับ ซึ่งตัวนี้ มันก็สามารถเขียนอยู่รูปของ A B C นะครับ คูณ100พอผมหารด้วย4ปุ๊บ หารด้วย4ตลอด ได้25เพราะนั้นก้อนนี้เป็นจำนวนเต็มแน่นอนนะฮะ ออกมาเป็นจำนวนเต็มแน่นอน ตัวนี้นะก็ขึ้นอยู่กับว่า DE นะถ้า DE หารด้วย4ลงตัวเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมฮะ แต่ถ้า DE หารด้วย4แล้วไม่ลงตัวมันจะออกมาเป็นทศนิยมหรือเป็นเศษส่วนนะครับเพราะนั้นผลที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะเป็นจำนวนเต็มหรือไม่ นะครับมันจะขึ้นกับ2ตัวหลังนี้ เพราะนั้นแสดงว่าที่เราดูไม่ต้องดูมากมายเลยดูแค่2ตัวท้ายนะครับเพราะนั้นมันมาจากความคิดที่ว่า100หารด้วย4ลงตัว แต่พอเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ100มันหารด้วย8ไม่ลงตัวละ เพราะนั้นมันต้องเป็น 1,000 หารด้วย8ลงตัวเพราะฉะนั้นในหลักการของการหารด้วย8ลงตัวก็จะยก3ตัวท้ายมาเดี๋ยวไว้พูดกันในคลิปต่อไปนะครับ